ลูกหมูสามตัวกับหมาป่า จอมตะกละ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแม่หมูใจดีตัวหนึ่ง มีลูกหมูอยู่สามตัว ลูกหมูทั้งสามเติบโตขึ้นมา จนถึงเวลาที่ต้องออกไปสร้างบ้านของตัวเอง แม่หมูใจดีจึงเรียกลูกหมูฟางข้าว และลูกหมูไม้สักเข้ามาหาเพื่อบอกให้พวกเขาสร้างบ้านที่แข็งแรง เพื่อป้องกันอันตราย แม่หมูใจดีหันไปหาลูกหมูอิดมอน ผู้เป็นน้องเล็ก และย้ำเตือนด้วยความรักว่า ลูกเอ๋ยจงสร้างบ้านที่แข็งแรงที่สุดนะ เพื่อความปลอดภัยของเจ้า ลูกหมูอิดมอน พยักหน้าเข้าใจ ลูกหมูฟางข้าวพี่ใหญ่สุด เป็นลูกหมูที่รักความสบาย เขาเลือกที่จะสร้างบ้านด้วยฟาง เพราะมันง่ายและรวดเร็ว ไม่ต้องออกแรงมากนัก เขาสร้างบ้านเสร็จในเวลาไม่นาน และรู้สึกภูมิใจกับบ้านหลังใหม่ของเขา ลูกหมูไม้สักพี่คนรองก็คิดไม่ต่างกัน เขาเลือกสร้างบ้านด้วยไม้ เพราะมันก็สร้างได้เร็วเช่นกัน แม้จะแข็งแรงกว่าฟางนิดหน่อย แต่ก็ยังไม่ถึงกับต้องใช้ความพยายามมากนัก เขาก็สร้างบ้านเสร็จอย่างรวดเร็ว ส่วนลูกหมูอิดมอนน้องเล็กสุด เขารู้ดีว่าความปลอดภัยสำคัญที่สุด เขาจึงเลือกสร้างบ้านด้วยอิฐ แม้จะต้องใช้เวลาและความพยายามมากกว่าพี่ๆ แต่เขาก็ตั้งใจทำงานอย่างขยันขันแข็งทีละก้อนๆ จนบ้านอิฐแข็งแรงเสร็จสมบูรณ์ วันหนึ่ง หมาป่าจอมตะกละผู้หิวโหย เดินผ่านมาเห็นบ้านฟางของลูกหมูฟางข้าว มันคำราม ฮึ่ม ข้าจะเป่าบ้านเจ้าให้พังแล้วจับเจ้ากินซะ หมาป่าจอมตะกละเป่าลมหายใจเฮือกใหญ่ บ้านฟางก็พังครืน ลงมาลูกหมูฟางข้าว ตกใจสุดขีด รีบวิ่งหนีไปที่บ้านไม้ของลูกหมูไม้สักทันที หมาป่าจอมตะกละตามมาที่บ้านไม้ มันคำรามอีกครั้งข้าจะเป่าบ้านเจ้าให้พังแล้วจับเจ้ากินทั้งคู่ มันเป่าลมหายใจเฮือกใหญ่บ้านไม้ก็พังครืนลงมาเช่นกัน ลูกหมูไม้สักและลูกหมูฟางข้าวตกใจมาก รีบวิ่งหนีไปที่บ้านอิฐของลูกหมูอิฐมอน ลูกหมูฟางข้าว และลูกหมูไม้สักวิ่งมาถึงบ้านอิฐของน้องเล็กอย่างหอบเหนื่อย ลูกหมูอิฐมอยรีบเปิดประตูให้พี่ๆเข้าไปหลบภายในบ้านที่แข็งแรงของเขาอย่างปลอดภัย หมาป่าจอมตะกระตามมาถึงบ้านอิฐ มันพยายามเป่าเป่าและเป่า แต่บ้านอิฐก็ไม่ยอมพังลงมาเลยแม้แต่น้อย มันโมโหมาก และเริ่มคิดหาวิธีอื่น หมาป่าจอมตะกละเห็นปล่องไฟบนหลังคา จึงคิดจะปีนลงไปลูก หมูอิฐมอนผู้ฉลาดเห็น ดังนั้นจึงรีบก่อไฟในเตาผิงรอไว้ เมื่อหมาป่าจอมตะกละตกลงมาในปล่องไฟ ก็ถูกไฟเผาก้นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส หมาป่าจอมตะกละร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด และรีบวิ่งหนีไปในป่า ไม่กลับมาอีกเลย ลูกหมูทั้งสามตัวก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในบ้านอิฐที่แข็งแรงปลอดภัยตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทำงานหนักความขยันหมั่นเพียรและความรอบคอบเป็นกุญแจสำคัญที่นำมาซึ่งความสำเร็จและความปลอดภัย